อันนี้เนี่ยพี่ยังสงสัยอยู่ว่าทำมีใส่ชุดซึ่งดู
เมื่อใส่ชุดปกติอาจารย์
อา ครับ
แล้ว
หนึ่งเลยนะเหมือนการใส่ชุดได้
ว่ากับเป็นเด็กวัยรุ่นเขานะครับ
อืม
ตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี้เขา
เช่น ข้อที่สอง
นิดหนึ่งเคยบอกว่าอย่างงี้
ก็ได้กันไป เพราะฉะนั้นศัพท์คำว่าจ้างผีโม้แป้งมีจริง
อืม มีจริง
ใช่หลายคนพร้อมจะเป็นผี
ครับ
พี่มีรุ่นน้องคนหนึ่งรุ่นน้องคริสเตียนแล้วก็มีตำแหน่งแห่งหนในองค์กร
ครับ
แล้วเขาก็ช่วยนักการเมือง
ครับ
ในการให้ทำทุจริตเขาก็ให้เขาก็ถูกออกจากราชการ
ให้ช่วยเหรออาจารย์?
ไม่ได้เงินเออไม่ได้บำนงบำนาญอะไรเลยนะ
อา ๆ ครับ ๆ ๆ
แล้วพี่ก็คุยกับเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนเดียวกันบอกเออสงสารไอ้น้องคนนี้มันเนาะ
อา
ถูกให้ออกจากราชการเพราะไปช่วยนักการเมืองทำทุจริตเนี่ยเพื่อนๆพี่ว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ที่เขาได้ไปจากนักการเมืองอ่ะมันเยอะกว่าเงินบำนาญที่เขาจะได้ตลอดชีวิตอีก
<chuckles>
อ้าวจริงไหมต้องสมมติว่าเขาจะได้บำนาญเดือนละห้าหมื่นเนี่ย
อา ครับ
แล้วก็อยู่ต่อไปยี่สิบปีก็เอายี่สิบคูณสิบสองคูณ
คูณ ห้าหมื่น เข้าไป อืม
อะไรห้าหมื่นเนี่ยแต่เงินก้อนใหญ่ที่เขาได้จากการที่ช่วยนักการเมืองให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเพื่อนพี่เขาคุยกับพี่เขาบอกไปสงสารมันทำไม
<chuckles>
ที่มันได้ไปเนี่ยเยอะกว่าเงินบำนาญที่มันจะได้ตลอดชีวิตมันอีก
โอ้โฮ
เอาต้องมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
เอาเป็นว่ามีอยู่สมัยหนึ่งสมัยที่เขาเรียกว่าพลังดูดอะตรง
อา ๆ ยุคแรก ๆ ใช่ไหมอาจารย์?
ใช่พี่อยู่ในสถานการณ์
อ้าว เหรอครับ อาจารย์โดนดูดด้วย
อ่า
<chuckles>
ไม่ใช่พี่ไม่ได้โดนดูดแต่พี่นั่งพี่นั่งอยู่กับคนที่โดนดูดมาลาหัวหน้าพรรค
อ๋อ อา ๆ ๆ
อ่าหัวหน้าครับผมต้องไปนะครับ
สส. มาพูดอย่างงั้น
นะ อ่าเขามาลาหัวหน้าเก่าก็จะไปเพราะเขาถูกดูดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หัวหน้าเก่าก็เลยถามเท่าไหร่ล่ะ
<chuckles> ถามคำเนี้ย คำเดียวเลยเหรออาจารย์?
อ่าเขาก็บอกว่าพอไปปั๊บได้เท่านี้ก่อนเลือกตั้งได้เท่านี้
ครับ
เลือกตั้งชนะได้เท่านี้
บอกหมดเลยเหรอครับ?
ใช่
เออ
ก็เขาเป็นหัวหน้าเก่าอะ
อ๋อ
มาลากราบไปที่หน้าแข้งหน้าขาเนี่ยกราบไปแล้วนะครับก็ต้องคุยกันว่าเขาให้เท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ
คนที่มาลาก็บอกยอด
ครับ
พี่ก็นั่งฟังอยู่ตรงนั้นเนี่ย
<chuckles>
เขาก็บอกว่าทันทีที่เขาตัดสินใจนั้นได้เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก่อนเลือกตั้งจะได้อีกเท่าไหร่
อืม
เลือกชนะแล้วเดือนเท่าไหร่ต้องลองทายสิ
โอ้โฮ
ว่ายอดเนี่ยเท่าไหร่
ยอดมันเดายากนะอาจารย์เพราะแต่สมัยก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าหลักแสนหลักเจ็ดหลักนะเอางี้ดีกว่า
เริ่มต้นที่ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านเลยฮะ
ใช่
โอ้โห
เป็นคนที่เขามั่นใจว่าลงในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ต้องได้เนี่ย
ได้แน่ อ๋อที่เราเรียกเกรดเอนะอาจารย์
เออ
อืม
แล้วก็มีบางคนนะเขาฉลาดนะโต้ง
ครับ
เขาไม่ไปทันที
อืม
เขารอใกล้เวลาที่จะไปสมัคร
อ๋อเหรอ
โอ้
อัพค่าตัวเนี่ย
พวกนี้ขึ้นนะ พวกนี้ขึ้นขึ้น ไม่ไปสักทีไม่ไปสักทีเนี่ยขึ้น แต่บางรายเนี่ยเขาไปเนี่ย เขาบอกว่า ผมไม่ไปไม่ได้อาจารย์ นี่ลูกศิษย์พี่นะ
ครับ
ธุรกิจแม่ผมจะเดือดร้อน
อ๋อ
อืม ผมต้องไปอยู่กับเขา
อืม
เพื่อปกป้องธุรกิจแม่ผม
อืม
เป็นไงล่ะ อืม อีกรายหนึ่ง หัวหน้าครับผมต้องไปครับ เพราะตอนนี้รถขนดินผมออกไม่ได้เลย
<chuckles>
ไม่มีใครมาจ้างรถขนดินผมเลย
เออ
เพราะฉะนั้นผมต้องไปไม่งั้นผมทำมาหากินไม่ได้
<chuckles>
ต้องสิ่งเหล่านี้นะพี่ไม่ได้แบบเอาเขาเล่าว่านะ
อ่าประสบ
พี่เนี่ย ได้ยินได้ฟัง
อืม
สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคำว่าผีโม่แป้งมีจริงในโลกนี้นะ
อืมครับ
พี่พี่ไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะแต่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่เคยได้ยินสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ด้วยหูพี่เอง
อืม
ใช่ไหม คำว่าผีรับจ้างโม่แป้งยังเบาไปนะ
เอาเหรอฮะมีหนักกว่านั้นอีกอาจารย์
คำว่า พายเรือให้โจรนั่งเคยได้ยินปะ
อ๋อ
อืม ถูกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเราเวลานี้เนี่ยพี่บอกว่าเราแย่แล้ว เราแย่แล้วเพราะนอกเหนือจากคนที่ไม่ทำอะไร เกียร์ว่างบ้างหลิวตาบ้าง
อืม
ด้วยเหตุผลที่พี่พูดมาเนี่ยกลัวบ้างเกรงบ้างมีเป็นหนี้บุญคุณบ้างเป็นผีโม่แป้งบ้างอะไรต่างๆนั่น มันยังมีองคาพยพอื่นๆที่ช่วยเขาอีก
ครับ
นะครับ อ่ะ ลิ้วล้อ
อ่า
ซึ่งบางครั้ง ถูกเรียกขานว่าเป็นหมาในคอกไม่ใช่เรานะ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเรียกนะ
เขาเรียกเอง
เจ้าของคอกเขาเรียกเอง
<chuckles>
ใช่ไหม ถามว่าเป็นองคาพยพเขาไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะก็เป็นส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกันต้องทุกวันนี้ สื่อที่ไม่ได้สตังค์อย่างพวกเราอะ
<chuckles>
ก็แหกปาก อยู่เนี่ย แต่สำหรับสื่อบางรายเนี่ยเขาอวยไส้แตก
เออ
สงสัยอยู่ว่าทำมินิฮาร์ทซึ่งดู
เมื่อใส่ชุดปกติของ
อ่าครับ
แล้ว
หนึ่งเลยนะเหมือนกับเป็นชุดขาว
ว่าการใส่วัยรุ่น
อืม
นะคะ
ที่ไม่
นิดหนึ่งเธอบอกว่าอย่างนี้